โอ้ยสินกูก็ขี้ขี้ มาลา หมาตัวใดลูกหมาตัวใดมาปล่อยล่มรถกูนี่ สิได้บุญบ่บุ กูปล่อยแต่เช้าปัน มาลาดวงดอกไม้
อ๋อเดี๋ยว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 
มาลา
ยายยาย
ยัง
ไปใช่
เอาก็สิไปวัดตัวนี่
เออมึงจักเขาว่าเขาว่ากันอยู่เนาะ
เอาคนทำบุญได้ล่ะ มันหยังล่ะซุ่มบาป
เออ บาปยังอีก
บ่เขาจักเทียนี่ละวัด
เอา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  กันเจ้าของไปวัดนี่ฝากเอาบุญมาฝากเด้อ
เออ บุญบุญนี่ไผเฮ็ดไผจังได้เด้ล่ะ
เอาคอยฝากเอามาฝากคอยนะ เอา
ไผไผสร้างบุญนั่นจังได้มาตัว
ก็แมนอยู่นั่นละ เอามาหลายๆเด้อบุญเด้อคอยขายอยู่บ้านเด้อ
เออนั่งตายถาเอาอยู่หันละบักบ่พ่อวัด พุ่น ย่ำพองตายผุนจังเขา
อืมเอารถเจ้าว่ากับผู้เฒ่าคาดว่าแล้ว
ขอโทษ กูจังมาสูนบ่เศร้าแท้เนาะซุ่มปล่อยลมรถอยู่ อุ้ย แม่งเอ้ยโอ้ ข้อแข็งปานกล้วยหัดไถแมงรถเลย
โอ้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 นี่อย่างไรนะ
แม่มึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายยายยาย
อี
ยังนะ
อีหยังอีกบักบ่มีเวียก
เอา นี่ยังกระโดดกระเดียแค่เต็มอาญาอยู่นะ
เอานี่ละบุญ
ฮะ
ผู้ไปวัดก็ได้บุญจังซี่ละ
ปาด เมื่อเช้านี้เจ้าได้อย่างไปวัด
แก้วบอง
เจ้าวัง
ลวกขา
เออ แม่มึงแบบเนี่ย
ขากลับมาก็ได้บุญตัวน้อล่างถ้วยล่างหยังแล้วแล้วก็ทอนบุญใส่กัน
ปาดมาแบ่งบุญให้ข่อยนะ
นะ
เอาบุญมาแบ่งให้ข่อยนะ
แบ่งบ่ได้ดอกหลานกูหลายคน
โอ้
แล่นตอนแล่นหับอยู่หุ่นจักขนมจักหยังนั่นแล้ว โอ้ยหา
โอ้
ชั่วถ้าอยากคงจักไปเด้อวัดนั่นน่ะ
เป็นยัง
ถ้าตายจังเขาเทียเดียว นี่แหละตัวอย่าง
เออ
ไปหน่อย มาหลายได้บุญ
โอ้ได้บุญหลาย
จ้า
จ้าช่วยแม่ยายเด้อ ไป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 
ซุ่มบ่ฮู้จักทำบุญทำทานคือกูยายมาหาเว้าซุ่มบาปหนาสาโหด
รถกระยางหัวเนาะ เออเอา รถกระยางหัวเนาะยายเนาะ
เว้ย โอ้
ล้ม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 
โอ้ แม่มึงเอ้ย
เป็นหยังจังล้มล่ะ
สิแม่นมันยังบ่อยู่ละ
เอามันบุญพาล้มมายาย
โอ้ยกูแห้งปวดแอว